สวัสดีครับ เพื่อนๆคนชอบแบงค์ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ เลขสวยหรือแบงค์เลขกระจก คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็มีแบงค์ เลข กระจก เลขสวย มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ รับชมกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมชาแนล เพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็มาชมนะครับ เลขสวย เลขกระจก เป็นแบบไหนอย่างไร ไปรับชมพร้อมกัน ลำดับแรกนะครับก็เราจะมาให้ข้อมูลเลขกระจกก่อน เลขกระจก เป็นอย่างเป็นแบบไหนอย่างไร ก็มาชม อันดับแรก เราก็มาชมเลข3ตัว บนก่อน นะครับ3ตัวบนก่อนนะครับ ว่าแบบไหนจะเป็นเลขกระจก3ตัวบนก็จะเป็นเลข291 3ตัวล่างก็ต้องเป็น192ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเลขกระจก นะครับ เป็นเลขกระจกแล้วเลขกระจกที่สวย เป็นแบบไหนอย่างไร เลขกระจกสวย ก็เป็นแบบนี้นะครับ3ตัวล่าง3ตัวล่างจะเป็น292 3ตัวบนก็ต้องเป็น292อันนี้จะเป็นเลขกระจกเลขสวย นะครับ ตรงกลางจะเป็นเลขอะไรก็ช่าง นะครับ ขอให้3ตัวล่างและ3ตัวบน ตรงกัน นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจ เลขกระจก เลขกระจกนะครับ3ตัวบนจะเป็น291 3ตัวล่างจะเป็น192อันนี้เลขกระจก เลขกระจกถ้าเป็นเลขสวย เรียกว่าเลขกระจกสวย นะครับ3ตัวบน จะเป็น291 3ตัวล่าง ก็จะเป็น192หรือว่า3ตัวล่าง292 3ตัวบน292ตัวกลางจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้3ตัวล่าง3ตัวบน เหมือนกันทุกตัว อันนี้เขาเรียกว่าเลขกระจก เลขสวย เลขกระจกเลขสวยถามว่า มีความนิยม มีการซื้อขายกันไหม ก็มีบางช่อง ที่เขาชอบ และเขาเล่นหากัน นะครับราคาก็ อาจจะไม่แพงนะครับอยู่ที่ หลักสิบ นะครับ หลักสิบถึงร้อย นะครับอย่างเช่นแบงค์20ก็ราคาเลขสวยเลขกระจกสวย ก็จะอยู่ที่ประมาณ แบงค์ละ50 บาทเกินหน้าแบงค์ นิดๆนะครับ นี่คือข้อมูลที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ